น้ำเงินแดงดูเด่นเป็นสง่า เทิดบูชาสถาบันไม่หวั่นไหว ใฝ่เรียนรู้สามัคคีมีวินัย เลิศเกรียงไกรรู้ประจักษ์รักการออม
สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่กำลังรับชมวิดีโออยู่ในขณะนี้ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูอีกครั้งนะครับ คุณครูหลิมหรือคุณครูสุริยะสุริยันยงค์ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ สำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับก็เป็นคลิปที่เก้านะครับ เอ่อต่อจากเรื่องแรงโน้มถ่วงของโลก สำหรับวันนี้เนี่ย ก่อนที่เราจะเรียนกันนะครับก็ขอให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์ขึ้นมาเหมือนเดิม หนึ่ง หนังสือเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เล่มที่หนึ่ง เราจะเรียนกันในหน้าที่หกสิบนะครับถึงหน้าที่หกสิบห้า สอง หนังสือ สาม ปากกานะครับ วันนี้เราก็จะเรียนกันในเรื่องมวลและน้ำหนักของวัตถุ เดี๋ยวเราจะไปรับชมกันนะครับว่ามวลและน้ำหนักของวัตถุเนี่ยเกี่ยวข้องยังไงบ้างกับเรื่องแรงโน้มถ่วงไปรับชมวิดีโอกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับ teacher พัชรีเหมือนเดิมนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ เราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่หก เรื่องแรงและการเคลื่อนที่เหมือนเดิมค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนเรื่องที่เราเรียนกันไปในครั้งก่อน ครั้งก่อนเราเรียนกันไปในเรื่องแรงโน้มถ่วงของโลก ซึ่งแรงโน้มถ่วงของโลกหรือเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแรงดึงดูดของโลกนะคะ ซึ่งทำให้วัตถุและสิ่งต่างๆมีมวลต่างกัน มีน้ำหนักต่างกัน เพราะว่าแรงดึงดูดของโลกกระทำต่อมวลของวัตถุแต่ละอย่างไม่เท่ากันนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาต่อกันในเรื่องมวลและน้ำหนักของวัตถุค่ะ ก่อนอื่นมารู้จักกับมวลกันก่อนนะคะ มวลนะคะคือปริมาณของเนื้อสารที่มีอยู่ในวัตถุนั้นๆ ซึ่งมีค่าคงที่ไม่ว่าจะอยู่ที่ตำแหน่งใดของโลก หน่วยของมวลนะคะก็จะมีหน่วยเป็นกรัมและกิโลกรัมค่ะ ต่อไปน้ำหนักค่ะ น้ำหนักนะคะก็คือปริมาณของแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อมวลของวัตถุต่างๆบนโลก โดยจะดึงดูดให้วัตถุตกลงมาสู่พื้นโลกนั่นเองค่ะ ซึ่งหน่วยของน้ำหนักนะคะ ก็จะมีหน่วยเป็นนิวตัน อีกครั้งนะคะ มวลจะมีหน่วยเป็นกิโลกรัมและกรัม ตัวอย่างเช่น พวกผลทุเรียน มะละกอ มังคุด แตงโม พวกนี้ ถ้าสมมุตินะคะ ถ้าเราเอาแตงโมหนึ่งผลไปชั่งบนเครื่องชั่ง เราก็จะได้มวลของมันมา ซึ่งมวลมันก็จะเป็นเนื้อสารของวัตถุนั้นๆนั่นเองค่ะ แต่น้ำหนักนะคะ น้ำหนักคือแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำกับมวลก็จะได้หน่วยของมันออกมาเป็นนิวตัน มวลจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่น้ำหนักอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะ ได้รู้จักกับมวลและน้ำหนักกันไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นการวัดน้ำหนักของวัตถุนะคะ ซึ่งเราสามารถวัดน้ำหนักของวัตถุที่เกิดจากแรงโน้มถ่วงของโลกได้โดยการใช้เครื่องชั่งสปริงนั่นเองค่ะ ซึ่งเครื่องชั่งสปริงนะคะ สำหรับวัดน้ำหนักจะอาศัยหลักการยืดของสปริง ซึ่งเป็นผลมาจากการที่โลกดึงดูดวัตถุในแนวดิ่ง ทำให้สปริงยืดออกมาตามแรงที่โลกกระทำต่อมวลของวัตถุนั้น ซึ่งเครื่องชั่งสปริงจะแบ่งออกเป็นสองแบบด้วยกันนะคะ แบบที่หนึ่งก็คือเครื่องชั่งสปริงแบบตั้ง นี่คือลักษณะหน้าตาของมันค่ะ พอจะคุ้นๆกันไหมคะ แน่นอนว่าทุกคนต้องคุ้นอยู่แล้ว เพราะส่วนใหญ่จะเจอแถวไหนเอ่ย แถวตลาดนัดเนาะ พวกพ่อค้าแม่ค้าก็จะใช้เครื่องชั่งสปริงแบบตั้งในการค้าขายของเขา ในการชั่งน้ำหนักผลไม้หรือเนื้อสัตว์ต่างๆ ซึ่งเครื่องชั่งสปริงแบบตั้งนะคะ ก็จะมีขีดบอกค่ามวลเป็นขีดกรัม และก็กิโลกรัมนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เครื่องชั่งสปริงแบบที่สองก็คือ เครื่องชั่งสปริงแบบแขวนนั่นเองค่ะ อันนี้จะเป็นลักษณะหน้าตาของเครื่องชั่งสปริงแบบแขวนนะคะ ลักษณะของเครื่องชั่งสปริงนะคะ เราจะไม่ค่อยพบเห็นในชีวิตประจำวันของเราเนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเครื่องชั่งสปริงแบบแขวน เขาจะไว้ใช้ในห้องปฏิบัติการ หรือว่าใช้เมื่อต้องการทราบแรงโน้มถ่วงของวัตถุนั้นๆนั่นเองค่ะ ซึ่งเครื่องชั่งสปริงแบบแขวนนะคะ ฝั่งซ้ายมือของเรา ก็จะเอาไว้บอกค่าหน่วยของมันเป็นนิวตันนั่นเองค่ะ ส่วนอีกฝั่งหมายถึงฝั่งขวามือนะคะ ก็จะเอาไว้บอกค่าหน่วยเป็นกรัมนั่นเองค่ะ ค่าน้ำหนักของมวลนะคะ ค่าน้ำหนักของมวล หนึ่ง กิโลกรัม จะมีค่าเท่ากับ เก้าจุดแปด นิวตัน หนึ่ง กิโลกรัม มีค่าเท่ากับ เก้าจุดแปด นิวตันนะคะ การที่เราจะคำนวณหาค่าน้ำหนักของมวลนะคะ หาค่าน้ำหนักจากที่เป็นกิโลกรัมอ่ะ ถ้าจะคำนวณหาให้มันเป็นนิวตันอ่ะ เราสามารถทำได้โดยการที่เราเนี่ย นำ วัตถุชิ้นนั้นมาชั่งน้ำหนักมวลของวัตถุ พอเราได้น้ำหนักมวลของวัตถุชิ้นนั้นแล้วใช่ไหมคะ เราก็เอา เก้าจุดแปด ไปคูณกับน้ำหนักที่เราได้ ก็จะได้หน่วยน้ำหนักนั้นออกมาเป็นนิวตันนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ แตงโมหนึ่งผล แตงโมผลนี้มีน้ำหนักเท่ากับ สอง กิโลกรัม จะมีน้ำหนักเป็นกี่นิวตัน วิธีการคิดนะคะ แตงโมผลนี้หนัก สอง กิโลกรัม เราก็นำสองไปคูณกับ เก้าจุดแปด ก็จะได้มีค่าเท่ากับ สิบเก้าจุดหก นิวตัน ดังนั้นนะคะ สอง กิโลกรัมจึงเท่ากับ สิบเก้าจุดหก นิวตันนั่นเองค่ะ เพราะว่า หนึ่ง กิโลกรัมอ่ะ มันมีค่าเท่ากับ เก้าจุดแปด นิวตัน ดังนั้นถ้ามี สอง กิโลกรัม เราก็แค่เอา เก้าจุดแปด ไปคูณก็จะได้เป็นคำตอบของมันออกมาค่ะ หน่วยก็จะเป็นนิวตันนะ ต่อไปค่ะ ปัจจัยที่มีผลต่อน้ำหนักของวัตถุนะคะ ปัจจัยแรกก็คือมวลของวัตถุ ซึ่งถ้าวัตถุนั้นมีมวลน้อย แรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุนั้นก็จะมีค่าน้อย ทำให้วัตถุนั้นมีน้ำหนักน้อย หรือมีน้ำหนักเบานั่นเองค่ะ แต่ในทางกลับกันนะคะ ถ้าวัตถุนั้นมีมวลมาก แรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุนั้นก็จะมีค่ามาก ทำให้วัตถุนั้นมีน้ำหนักมากตามไปด้วยนั่นเองค่ะ จากภาพนะคะ จะเป็นภาพของผู้หญิงสองคน จะสังเกตเห็นได้ว่า ผู้หญิงทั้งสองคนนะคะ ผู้หญิงเสื้อสีเหลืองจะมีขนาดตัวที่เล็ก และผู้หญิงเสื้อสีแดงจะมีขนาดตัวที่โตกว่า ผู้หญิงเสื้อเหลืองซึ่งมีขนาดตัวที่เล็ก แสดงว่าผู้หญิงเสื้อเหลืองมีมวลน้อย แรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อ ผู้หญิงเสื้อเหลืองจึงน้อย ทำให้เธอมีน้ำหนักน้อยนั่นเองค่ะ ซึ่งตรงกันข้ามกับผู้หญิงเสื้อแดงใช่ไหมคะ เนื่องจาก เธอมี ขนาดตัวใหญ่ แสดงว่าเธอมีมวลมาก แรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อเธอจึงมีค่ามาก ส่งผลให้เธอมีน้ำหนักมากขึ้นมานั่นเองค่ะ ง่ายๆนะคะ ปัจจัยที่มีผลต่อน้ำหนัก ในมวลของวัตถุนะคะ ถ้า มีมวลน้อยก็จะมีน้ำหนักน้อย และถ้ามีมวลมากก็จะมีน้ำหนักมากนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ปัจจัยที่สองนะคะ จะเป็นระยะห่างจากจุดศูนย์กลางของโลก ค่าแรงดึงดูดของโลกในตำแหน่งต่างๆนะคะ จะมีค่าไม่เท่ากัน หากวัตถุอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางของโลกมากขึ้นเท่าใด แรงดึงดูดของโลกที่กระทำต่อวัตถุนั้นจะยิ่งลดน้อยลง ดังนั้นเมื่อเรานำวัตถุชิ้นเดียวกันไปชั่งในสถานที่ที่มันต่างกันน่ะ น้ำหนักของวัตถุนั้นก็จะมีค่าไม่เท่ากันไปด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่น อ่า teacher ยกตัวอย่างดวงจันทร์นะคะ ดวงจันทร์จะอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางของโลกมาก แรงดึงดูดของโลกที่กระทำต่อดวงจันทร์จึงน้อย ทำให้ดวงจันทร์ของเรานะคะ มีแรงดึงดูดน้อยกว่าโลกถึงหกเท่านั่นเองค่ะ นั่นแสดงว่าหากเราชั่งน้ำหนัก อันนี้ teacher ยกตัวอย่างเป็นทุเรียนหนึ่งลูกนะคะ หากเราชั่งน้ำหนักทุเรียนหนึ่งลูกบนโลกแล้วทุเรียนลูกนี้มีน้ำหนักเท่ากับหกนิวตัน เมื่อนำทุเรียนลูกนี้ไปชั่งบนดวงจันทร์ น้ำหนักของทุเรียนลูกนี้ก็จะเหลือแค่หนึ่งนิวตันนั่นเองค่ะ มวลของวัตถุที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่นะคะ เมื่อเราออกแรงกระทำวัตถุในแรงที่เท่ากัน แต่วัตถุนั้นมีมวลต่างกัน การเคลื่อนที่ของวัตถุนั้นก็จะไม่เท่ากันไปด้วยนะคะ โดยวัตถุที่มีมวลน้อยกว่า จะสามารถเคลื่อนที่ได้ง่ายกว่าวัตถุที่มีมวลมากกว่า เพราะว่าวัตถุที่มีมวลมากกว่า เขาจะมีแรงต้านการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ได้มากกว่าวัตถุที่มีมวลน้อยกว่านั่นเองค่ะ ตัวอย่างนะคะ ถ้า teacher ต้องออกแรงเคลื่อนย้ายขวดน้ำหนึ่งขวดกับรถยนต์หนึ่งคัน นักเรียนคิดว่าขวดน้ำหรือรถยนต์คะที่จะสามารถเคลื่อนที่หรือว่าเคลื่อนย้ายมันได้ง่ายกว่ากัน แน่นอนค่ะ มันก็ต้องเป็นขวดน้ำอยู่แล้ว เนื่องจากขวดน้ำมันมีมวลน้อย มีน้ำหนักน้อย การเปลี่ยนแปลงของของขวดน้ำอ่ะ การเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของมันอ่ะจึงทำได้ง่ายขึ้น ซึ่งต่างจากรถยนต์ เพราะว่ารถยนต์มีมวลมากใช่ไหมคะ พอมันมีมวลมาก นั่นหมายถึงน้ำหนักของมันก็จะมากตามไปด้วย การเปลี่ยนแปลงหรือการเคลื่อนย้ายมันก็จะทำได้ยากมากขึ้นนั่นเองค่ะ ค่ะ สรุปนะคะ เรื่องมวลและน้ำหนักนะคะ วัตถุที่มีมวลมาก วัตถุนั้นจะมีน้ำหนักมาก วัตถุที่มีมวลน้อย วัตถุนั้นก็จะมีน้ำหนักน้อยด้วยค่ะ น้ำหนักของวัตถุจึงขึ้นอยู่กับมวลของวัตถุนั้นๆค่ะ วัตถุที่มีมวลมากนะคะ จะสามารถเคลื่อนที่ได้ยากกว่าวัตถุที่มีมวลน้อยนั่นเองค่ะ
เป็นไงบ้างครับนักเรียนหลังจากได้รับชมวิดีโอเสร็จแล้วครูหวังว่านักเรียน คงเข้าใจเนื้อหาได้มากขึ้นนะครับ มวลและน้ำหนักของวัตถุเนี่ยมวลก็คือปริมาณเนื้อสารทั้งหมดนะครับที่มีอยู่ในวัตถุ ส่วนน้ำหนักก็คือปริมาณแรงโน้มถ่วงที่กระทำต่อวัตถุต่างๆบนโลก เมื่อนักเรียนเข้าใจเนื้อหาแล้วเนี่ยคุณครูก็ขอให้นักเรียน ทำแบบฝึกหัดในหน้าที่หกสิบสี่นะครับหัวข้อหนูตอบได้ขอให้นักเรียนทำทั้งหมด นะครับทุกข้อ เมื่อนักเรียนทำเสร็จก็ขอให้นักเรียนเนี่ยถ่ายรูปส่งเข้าไลน์กลุ่มผู้ปกครอง โดยจัดเก็บภาพเข้าสู่อัลบั้มส่งงานวิชาวิทยาศาสตร์ได้โดยตรงเลยนะครับ อย่าลืมเขียนชื่อให้ชัดๆนะครับเพื่อที่จะ ครูเนี่ยจะให้คะแนนนะครับหรือติดตามผลงาน สำหรับวันนี้เนื้อหาวิชาวิทยาศาสตร์ได้หมดเวลาลงแล้วคุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ